สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ 20 มิถุนายน 2568 มารอบดึกครับ เลย 6 ทุ่มของวันที่ 19 มาประมาณ 1 ชั่วโมงเศษๆนะครับ นับเวลาอย่างเป็นทางการก็วันนี้วันที่ 20 มิถุนายน 2568 เวลา 1 นาฬิกาเศษๆนะครับ สว่างมานี้ก็จะเป็นเช้าวันที่ 20 และกลางวันวันที่ 20 ตลอดทั้งวันนะครับ ถ้านับเป็นภาษาชาวบ้านวันนี้ก็กลางคืนวันที่ 19 ที่กำลังดูคลิปอยู่ขณะนี้ครับสำหรับคนนอนดึกนะครับ ก็วันนี้มาพูดคุยในเรื่องร่างพรบอสมนะครับ ร่างพรบอสมเนี่ยอาจเป็นหมันก็ได้นะครับ จากสถานการณ์ทางการเมืองปัจจุบันนี้ ซึ่งสถานการณ์ทางการเมือง ยังคาดเดาไม่ออกว่า จะเป็นอย่างไร จากเหตุการณ์ทางการเมืองขณะนี้นะครับ ร่างพรบอสมอาจเป็นหมันก็ได้หมายความว่าตอนนี้ ร่างพรบอสมที่จะ ให้ออกเป็นกฎหมายนี่ ส่งไปถึงสภาผู้แทนราษฎรแล้วนะครับ แต่ว่า สภาผู้แทนราษฎร จะออกกฎหมายเมื่อใดนั้นก็ต้องรอให้มีการ ประชุมสภาผู้แทนราษฎรก่อน ซึ่ง สภาผู้แทนราษฎรจะเปิดสมัยประชุมวันที่ 3 กรกฎาคม 2568 นะครับ ถ้าหากว่าทุกอย่างเป็นไปตามปกติ ไม่มีเหตุการณ์ทางการเมืองใดๆทั้งสิ้นนะครับ ร่างพรบอสมก็จะถูกหยิบยกมาออกกฎหมายในโอกาสต่อๆไปนะครับ แต่ว่าจากสถานการณ์ทางการเมืองปัจจุบันร่างพรบอสมอาจเป็นหมันก็ได้คำว่าอาจเป็นหมันก็คือ เป็นภาษาพูดภาษาเขียนให้มันดูดีให้มันน่าฟังคลิปขึ้นมาหน่อยนะ คำว่าอาจเป็นหมันก็คือถ้าแปลตรงไปตรงมาก็คือ ร่างพรบอสมเนี่ยอาจจะไม่ได้ออกกฎหมายก็ได้อาจจะตกไปเลยก็ได้ ตกไปทำไม ตกไปเพราะว่าเหตุการณ์ทางการเมืองครับ มันจะมีกรณี ที่เกิดขึ้น ที่สามารถทำให้ร่างพรบอสมเนี่ยเป็นหมันไม่ได้ออกกฎหมายเลยร่างกฎหมายตกไปเลยไม่ต้องออกกฎหมายเลยนี่มีกรณีเดียวนะครับ คือกรณี นายกรัฐมนตรีเกิดยุบสภา ถ้านายกรัฐมนตรีเกิดยุบสภานี่นะ ร่างกฎหมายไม่เฉพาะร่างกฎหมายพรบอสมที่อยู่ในสภา นะร่างกฎหมายทุกร่างที่มีการเสนอเข้าสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วแต่ยังไม่ได้ออกกฎหมายเสร็จและยังไม่ได้ประกาศใช้เป็นกฎหมายทุกร่างนะจะตกไปหมดเลย พร้อมกับการยุบสภาผู้แทนราษฎรนะครับเพราะฉะนั้นจากสถานการณ์ทางการเมืองมันมีโอกาสที่จะยุบสภาหรือเปล่า มันก็มีเหมือนกันนะครับอย่านึกว่าไม่มีนะ เพราะว่าจากสถานการณ์การเมือง ที่ร้อนระอุขณะนี้นะครับ จากการที่นายกแพทองธารชินวัตรได้พูดโทรศัพท์กับสมเด็จฮุนเซนทางด้านกัมพูชาเสร็จแล้วทางด้านฝั่งกัมพูชานี่มีการหักหลัง นำ อัดคลิปเสียงที่โทรศัพท์ไว้นะ เอามาเผยแพร่ออนไลน์เสร็จแล้วเอามาเผยแพร่ออนไลน์ในประเทศไทยนะ เผยแพร่ออนไลน์ พอเผยแพร่ออนไลน์เกิดปัญหาทางการเมืองขึ้นทันทีหลายฝ่ายไป ฟังคลิปเสียงที่โทรศัพท์ตีความไปต่างๆนานาว่าเป็นลักษณะของการ ไปด้อยค่าประเทศไทยของเราทำให้ กัมพูชานี่ ฮึกเหิมได้เปรียบแล้วก็ประเทศไทยเสียเกียรติภูมิโน่นนี่นั่นจากการไปอ่อนข้อให้กับกัมพูชาประมาณนี้นะ แล้วก็ ดูเหมือนนายกแพทองธารชินวัตรจะมีคำพูดคำหนึ่งว่า แม่ทัพภาคที่2เนี่ยเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเรา เราเนี่ยหมายถึง ฮุนเซนกับ แพทองธารนะนายกแพทองธารเนี่ยพูดกัน บอกว่าแม่ทัพภาคที่2เนี่ยเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเราทำนองนี้ตัวนี้ประเด็นนี้เป็นประเด็นหนักมากที่หลายฝ่าย เอาก็ท่านดูข่าวทางการเมืองอยู่เราไม่อยากพูดมากนะทางการเมืองนี่เอาเป็นว่าที่พูดไปเมื่อกี้ก็เป็นลักษณะ ที่มีในคลิปนะครับจากนั้นนี่เอาเป็นว่าผลที่ตามมาดีกว่า ก็เกิดการมีพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลนี่ถอนตัว จากการร่วมรัฐบาลก็มีพรรคภูมิใจไทยนะครับอีกหลายพรรคกำลังประชุมกัน กำลังหาทางดูสถานการณ์อยู่ว่าจะ ร่วมรัฐบาลต่อไปหรือว่าจะถอนตัวนะ นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของ ฝ่ายต่างๆเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกเรียกร้องให้ยุบสภาก็ได้นะ นอกจากนั้นยังมี ฝ่ายต่างๆ ที่จะกดดันให้นายกรัฐมนตรีต้องพ้นความเป็นนายกรัฐมนตรีไปด้วยการไปแจ้งความดำเนินคดีบ้างด้วยการไปยื่นถอดถอนโน่นนี่นั่นบ้างบอกว่านายกรัฐมนตรีขาดคุณสมบัติทำนองนี้ เพราะฉะนั้นท่ามกลางการเมืองขณะนี้จึงร้อนระอุนายกรัฐมนตรี นางสาวแพทองธารชินวัตรอยู่ในช่วงถูกกดดันเป็นอย่างมากนะครับ แม้ว่าวันนี้วันที่19มิถุนายน2568ไม่ใช่ครับช่วงกลางวันที่ผ่านมาวันที่19มิถุนายน2568ตอนนี้เป็นวันที่20แล้วมันเลย6 ทุ่ม 19มาแล้วนะ แม้ว่านายกแพทองธารจะแถลงข่าวขอโทษขออภัยประชาชนแล้วก็บอกว่าจะร่วมมือกับทุกฝ่ายร่วมมือกับกองทัพบก ร่วมมือกับกองทัพนะ สามัคคีกันเพื่อจะรักษาอธิปไตยของไทย คือร่วมสามัคคีกันไม่มีเวลามาทะเลาะกันแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ หลายฝ่ายเขาก็ยังไม่ยอมเขายังจะกดดันให้ นายกแพทองธารพ้นสภาพความเป็นนายกรัฐมนตรีไปอยู่ด้วยวิธีการต่างๆแต่ว่ากดดันตรงๆก็มีบอกให้ลาออกกดดันตรงๆอีกฝ่ายก็บอกให้ยุบสภาทำนองนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะข้อมูลณสถานการณ์ปัจจุบันนี้นี่นายกรัฐมนตรีก็ยังไม่ยอมแพ้คำว่าไม่ยอมแพ้ก็คือยังไม่ทำอะไรสักอย่างเลยก็คือไม่ยอมลาออกไม่ยอมยุบสภาแต่ยังจะเดินหน้าเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปนะ แล้วก็ขอโอกาสจากประชาชน แล้วก็นายกแพทองธารเนี่ยก็บอกว่า วันที่ 20 มิถุนายนนี่แหละจะเดินทางไปช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีไปให้กำลังใจทหารที่ ปฏิบัติงานที่ชายแดนนะ แล้วก็จะพบกับแม่ทัพภาคที่2ด้วยเยี่ยมให้กำลังใจประมาณนะครับ ประมาณนั้นอันนี้ก็คือเหตุการณ์ทางการเมืองนะครับเหตุการณ์ทางการเมืองที่จะส่งผลให้ร่างพรบสมเป็นหมันคือไม่ได้ออกกฎหมายได้ก็คือยุบสภา มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ถ้าถึงที่สุด เกิดวันใดวันหนึ่งนายกแพทองธารชินวัตร ไปต่อไม่ไหวแล้ว คือไม่สามารถบริหารบ้านเมืองไปต่อได้ ก็อาจจะหาทางออกด้วยการ ลาออกประเด็นที่หนึ่ง แต่ถ้าไม่ลาออกก็ต้องยุบสภาถ้าเกิดนายกแพทองธารหาทางออกด้วยการยุบสภานั่นแหละครับถ้ายุบสภาเมื่อไหร่ ร่างพรบอสม ก็จะเป็นหมัน ทันทีคือไม่ได้รับการออกกฎหมายจากสภาผู้แทนราษฎรต่อไป นะครับเหมือนกับกฎหมายอื่นๆที่อยู่ในสภาก็ตกไปเหมือนกันนะครับ วันนี้พูดกันวันที่ 20 มิถุนายน 2568 นะครับ กลางดึกนะ สว่างมานี้ก็จะเป็นเช้าวันที่ 20 แล้ว ในกลางดึกขณะนี้นะครับ เราก็ยังใช้คำว่าร่างพรบอสมอาจเป็นหมันก็ได้ คืออาจเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ ในอนาคตก็คือถ้ายุบสภาเนี่ยก็จะเป็นหมันจริงๆคือในอนาคตเนี่ยถ้ามีการยุบสภาจะเป็นหมันจริงๆร่างพรบอสมเนี่ยแต่ว่าวันนี้ ใช้คำว่าอาจ คำว่าอาจนี่ก็คือนายกอาจยุบสภาก็ได้ ร่างพรบก็อาจเป็นหมันตามไปด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ไม่อยากให้นายกยุบสภานะ เราไม่อยากให้นายกยุบสภา เพราะว่า ร่างพรบสมเนี่ยมันอยู่ใน สภาผู้แทนราษฎรแล้วนะครับ ถ้านายกรัฐมนตรีถึงที่สุดจริงๆนี่ ไปต่อไม่ไปนี่ เรานี่ก็วิพากษ์วิจารณ์ให้กับพี่น้องอสมฟังนะพี่น้องอสมฟังแล้วเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ในความคิดเห็นของเรานะครับถ้าหากว่านายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรไม่สามารถไปต่อได้จริงๆก็ไม่ควรจะยุบสภาน่าจะลาออกจะดีกว่า เพราะว่าถ้าลาออกนี่ ร่างพรบสมยังอยู่ในสภานะ เพราะว่าสภายังอยู่ ถ้าลาออกนี่มันจะไม่มีรัฐบาลเฉยๆแต่สภาผู้แทนราษฎรเขายังปฏิบัติหน้าที่อยู่ นะ ลาออกปุ๊บมันจะไม่มีรัฐบาล แต่รัฐบาลนายกแพทองธารจะเป็นรัฐบาลรักษาการไปก่อน ในขณะที่ลาออกนะครับ ก็ รักษาการหรือเปล่าไม่ทราบนะแต่ถ้ายุบสภาเนี่ยรักษาการนะแต่ถ้าลาออกเนี่ยไม่ทราบเพราะว่าเราไม่ทราบข้อมูลการเมืองเหมือนกันคือถ้าลาออกนี่สภาผู้แทนราษฎรเขาจะมีการประชุมกันใหม่แล้วก็โหวตนายกรัฐมนตรีคนใหม่ การที่ลาออกจะดีกว่ายุบสภาตรงที่ ถ้าลาออก ร่างพรบอสมยังอยู่ในสภาและสภาผู้แทนราษฎรยังพิจารณากฎหมายเมื่อใดก็ได้ พิจารณาออกกฎหมายต่อไปได้นะครับ เพราะนั้นถ้าว่าถึงที่สุดถ้านายกเพทองธารไม่ไหวถ้านายกเพทองธารไม่ไหวไปต่อไม่ได้จริงๆถ้าท่านไปต่อไม่ได้ก็ขอภาวนาให้ท่านลาออก จะดีกว่ายุบสภา เพราะว่าถ้ายุบสภาร่างพรบสมจะเป็นหมันทันทีครับไม่สามารถออกกฎหมายได้นะครับเอาละครับค่ำคืนวันนี้ก็พูดคุยกับพี่น้องอสมไว้เพียงเท่านี้ครับ ให้กำลังใจอสมในการปฏิบัติงานครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ